เอ๊ะทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4:30 นหรือ 5 โมงเย็นด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลา 8:30 นหรือ 9 โมงก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream นี่ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม ในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด ไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ถึงประตูที่ 60 แล้วนะครับผม อ่ะ คือตอนนี้เวลา 9:24 น <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคือเมื่อกี้รอบที่แล้วอ่ะเกม crash <laughs> เราก็เลยเราถอนการติดตั้งแล้วก็ติดตั้งใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหตุไม่ได้ มาไปเลย ปึ๊บ ขออนุญาตแวะเก็บของก่อนนะครับ มันจะมีประตูซ่อนอยู่เนาะ ปึ๊บ ไม่รู้ไปทางไหนเนี่ย ไม่รู้ก็ไปทางไหนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ไม่เอาจัดสักแค่นะขอร้อง ชวบ This pan don't stand to hand a title เนี่ยครับ เพราะว่าอันนี้ต้องสั่นสวิตช์ก่อน อ่ะ อันเนี้ยเราจะพร้อมไปพวก A60 หรือยังนะ A60 กำลังรอฉันอยู่ รอฉันรอเธออยู่ อยู่ตรงนี้ไปไหน โอเค หาสันสวิตช์ก่อนเลยเนาะ มาสันสวิตช์ฉันมาแล้ว สันสวิตช์จ้าอยู่ไหน แต่ระวังสคริปต์ด้วยนะ สคริปต์คืออันเนี้ยหลอนหูมาก หลอนหูสุด อันเนี้ยผมว่านะ แต่ปึ๊บ <laughs> เอายังไงดี ต้องสู้ความมืดจริงนะ มา ไม่ใช้แล้วไฟแช็กอ่ะ เดี๋ยวพอไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตรงนี้ นะ Guardian Light ถ้าฟันอยู่ช่วยสว่างหน่อย อุ๊ย ใช่ <laughs> เนี่ยครับ อันนี้ต้องจ้องสคริปต์ด้วยนะ อย่าลืม ถ้าใช้ไม้กางเขนก็ ถ้าใช้ไม้กางเขนมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าจริงๆอ่ะ ไอ้ไม้กางเขนอ่ะ มันไม่สามารถใช้พวกกันอันนี้ได้ มองไม่เห็นเลย เอ๊ะ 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 การได้ไลฟ์สัญญาณแล้ว การได้ไลฟ์ขอบคุณครับ การได้ไลฟ์สัญญาณช่วย การได้ไลฟ์ขอบคุณครับ ใจดีเกิน โอเค ใต้ดินก็สว่างด้วย ว้าว ง่าย ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยนะ แล้วตอนเนี้ย คือ เอาจริงๆนะ มันไม่ง่าย ตรงนี้ไม่มีสันสวิตนะ อย่าลืม ตรงนี้ไม่มีสันสวิต เฮ้ย เสียงอะไร ใช่เอ๋ ใจเอ๋สามรอบติดเลย <laughs> จะจำสแกนนิดหน่อยทำไม ตกใจเฉยๆ มา ปุ๊บ อะไร ใจเอ๋ ไปละ สันสวิตที่100 เราจะไม่ไป แต่จริงๆ เราจะไม่ไปไออันนี้นะ เราจะไป ยูเทิร์น ยูเทิร์นกลับ ใจเอ๋ ไม่ต้องกลับเลย มา ฟืบ นะ นี่คือประเด็นครั้งแรกก็จะไป A60 ใช่ไหม ที่ฉันน่ะ เราจะไปยังไงเหรอ นี่ไง ห้อง A สูงสูง นี่ก็คือ นั่นก็คือภาพต่อจาก The Room เลย นี่ก็คือแรงบันดาลใจของมาจากแมป Room มา ใช้ก็พิษ ใช้ก็พิษ2 แล้วก็กุญแจ skeleton 1 มา ปึ๊บ กดเสร็จปุ๊บ อันเนี้ย มันจะเข้าไปที่ The Room เลย มากดค้าง ปึ๊บ โอเค ภาพรวมทั้งหมด โอเค continue กันเลย continue ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมาก นี่คือประเด็นแรกของการไปครั้งแรกของ A60 เนาะ อย่าเจอ A60 จะรอใจไม่ไหวแล้ว เฮ้ย จริง ชเวฟ The Room ได้บอกว่า achievement ด้วย ประตูเนาะก็ ตรงนี้สามารถซื้อไฟฉายอันนี้ได้ นั่นก็คือ Shade Flashlight นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Shade Flashlight คืออันเนี้ย พอทุกแสงอันนึงคือไฟฉายอ่ะ จะไม่มีวันหมด มา ไป let's go แต่ว่า แล้วก็สามารถแอบตู้อันนี้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่า A60 A90 หรือ A120 ก็อย่าลืมไปแอบตู้ด้วยนะ มา อย่าเจอมานานแล้ว ถ้าเจอ อันนี้ใต้ดิน เฮ้ย เฮ้ยทำมาสวยนะ อันนี้ยัง A03 ยัง A003 อยู่เลย ถ้าสมมติว่าถ้าถึง A1000 คือ เนี่ย มันจะมีไอ้แท็บเล็ตด้วยอ่ะ มันสามารถหาของไอ้พวก item อันนี้ได้ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเจอพวกไอ้ที่เป็นประตูห้องประตูที่100อ่ะ ถือว่าดี โอเค ถือว่าดีอยู่นะ A007 โอเค ไปต่อเนื่อง <laughs> ไปต่อเนื่องไปต่อเนื่องอย่าไม่ต้องเจอ ถ้ามี A9 ถ้ามี A90 คืออันเนี้ยต้องหยุดเดินนะ ถ้าหยุดเดินคือถ้ามันขยับอยู่คืออันเนี้ย มันจะโดนตายได้ อันนี้ผมไปดูคนต่างชาติมา แต่อย่า jump scare ก็พอนะ อันนี้ห้อง A014 อยู่ ไปต่อเนื่อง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 18ตืดหยุดเดินนะ โอเค ยังอันนี้คือถ้าห้องเริ่มมืดคืออันนี้ถือว่า ถ้าเกิดเจอห้องมืดคือคือห้องประตู เฮ้ยเจอเหรียญเจอเหรียญเก็บเหรียญขออนุญาตเก็บเหรียญนะครับ โอเค แต่เสียดายคือไม่มี flashlight ด้วยอ่ะเซ็งเลย เฮ้ย flashlight คือตังค์ไม่พอแล้วจะเก็บตังค์ไหนมาจากไหนครับ อันนี้ยังไม่ถึงไหน อันนี้ A024 อยู่เลย ฟืบ A027 มา ฟืบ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  ถ้าเสียมันมาแล้วคืออันเนี้ย คือถ้าถึง A60 ไปข้างหน้าคืออันเนี้ย ถือว่าดี เฮ้ย แต่ว่าถ้าเจอทางออกคือไอห้องประตูที่200ขึ้นไปคืออันเนี้ย ถือว่า จะสามารถไปต่อได้หรือจะออกจากห้องอันนี้ก็ได้นะ เหมือน map Doors ทั่วไปนี่แหละ map Doors ก็ประตูที่100ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ A1000 อ่ะ เป็นชั่วโมง <laughs> เนี่ยสาเหตุนะครับผม เพราะว่าไอ้ที่เราจำเป็น อันนี้ ห้องเริ่มมืดแล้วนะครับผม มา A038 A039 มา นะผมสู้ตายนะ อย่ามองไปข้างหลัง <laughs> แต่ผมเริ่มเสียวแล้วนะครับผม <laughs> อันเนี้ยห้องก็ เริ่มจะมืดแล้ว อันนี้ A001 ไม่เท่าไหร่นะอันเนี้ย แต่ A045 คืออันนี้เริ่มมืดแล้วอ่ะ ถ้าเจอ เก็บเหรียญก่อน มา A047 A047 A048 ฉันยังไม่ไปถึงเลย แต่ว่าถ้าเจอ A90 ไปที่ยังไม่ถึง A60 นะแทบจะฮาเลยนะอันนี้ผมว่า มา A052 ชวบเปิด053อันนี้เราอัดไป9นาทีแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวผมใส่เพิ่มคลิปให้แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โดน แต่ว่าอันนี้เราดูไปประวัติไอ้พวกผี3ตัวแล้ว A60 A90 A120 นะ ซึ่ง จะแล้วผมไปดูตอนไหนก็ เดี๋ยวรู้กันนะ ประตูข้างหน้าคือ ต้องระวัง A90 จริงๆนะ <laughs> จริงๆต้องหยุดนะเหมือน green light red light น่ะ green light red light A60 โอเคเริ่มแล้วมา เริ่มแล้ว ถ้าเจอ A90 คืออันนี้ต้องระวังนะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงประตู A90 เลยนะ แต่ว่าหลายคนคืออันนี้เจอ A90 น่ะแต่ประเด็นคือไม่ถึงเลย A66 A066 เสียว อยู่โดน AFK เฉยๆก็ ว่า A069 โอเค A60 มาแล้วอะ นี่ไง ทุกคนอาจจะเห็นไหมครับ นั่นก็คือ A60 ต่อไปคือ A90 เนาะ A90 คืออันนี้ต้องระวังจริงๆนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเจอ A90 คือต้องหยุดเดิน นะเพราะว่ามันจะมีไอ้พวกตัวไอ้ที่เป็นไอ้ทุบจออ่ะอันเนี้ยต้องหยุดเดินจริงๆนะ มันจะมีพวกตัวอะไรโผล่สปอนมา ก็ต้องระวังจริงๆนะต้องระวังจริงๆนะ อย่าบอกแล้ว A60 นั้นมาจริง นี่มาต้องไปประตูข้างหน้าถ้าเจอตัวไอ้ที่เป็น A90 นะที่เป็นจอไอ้ต้องดูเช็คให้ดูนะแต่ว่าหยุดเดินก่อนอันเนี้ยต้องใจเย็นก่อน0 A078 อยู่เลย ถ้าเสียงคืออันนี้มาแล้วนะ เอ้า เดี๋ยวนะ เริ่ม โอ้โหโดนคอมโบอีกแล้ว เมื่อกี้เจอ L90 ใช่ไหมเมื่อกี้ฉันไม่ขยับเลยนะโอ้สวัสดี ฉันเซอร์ไพรส์จริงๆเลยนะที่มาที่นี่ ฉันหวังว่าเธอจะต้องการที่นี่และสุดท้ายอ่ะฉันก็เช็คดูแล้วแต่ยังไงก็ตามนะแต่นายอ่ะตายแล้วใช่ไหมแต่ว่าฉันเจอไอ้ห้องสีแดงอ่ะเพราะว่าในแต่ฉันไม่แน่ใจว่าต้องเรียกอะไร แต่ว่าเยี่ยมไปเลยแต่ว่าก่อนที่โจมตีอ่ะหลังจากที่ห้อง A60 แต่นายอ่ะต้องเรียกว่า A60 อ่ะฉันก็ไม่รู้นะอย่างไรก็ตามเหอะฉันหวังว่าจะไม่หวังว่านะต้องลองอีกรอบนึงจะต้องการจะช่วยนายก็ได้ ตาย อ๋อตาย A60 เมื่อกี้อ่ะเราเดินใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้ เนี่ยเราเจอ A90 ใช่ไหมแล้วประเด็นคืออันเนี้ย เราไม่ได้ขยับนะแล้วประเด็นคือดันขยับ <laughs> แล้วประเด็น A90 เสร็จแล้ว A60 ก็สวนต่อ โอเคเล่นอีกครั้งไหม ประเด็นคืออันเนี้ยถ้าลองเล่นอีกครั้งคือมันจะกลับไปที่พวกชั้นหนึ่งไหมอ่ะไอ้ที่เป็นแบบต่ออ่ะ อย่าบอกนะ ว่าเลย <laughs> อ๋อต้องเริ่มต้นอันนี้อันใหม่เลย <laughs> เยี่ยมไปเลย ขอบใจมากเลยนี่สแลช <laughs> เลยนี่สเปซสิ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ของผมด้วยนะครับส่วน stream แล้วก็ ลงคลิปทุกวันก็อันนี้ผมย้ายใน intro ไปแล้วนะไปดูใน intro ได้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย ผมต้องไปเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เซ็งเลยอุตส่าห์เจอแต่ว่าจริงๆอ่ะเรายังไม่ได้เจอ A120 นะแต่ดันเจอ A90 กับ A60 ใช่ไหมแต่ไม่ได้เจอ A120 อย่าลืมนะครับผม แนะนำว่าซื้อพวก lockpick กับ Skeleton Key ก็พอนะ อย่าลืมนะครับผม